ประวัติพระราชสังวรญาณ หลวงพ่อพุธฐานิโย เผยแพร่โดย ที เอ นิวส์ ดอท โค ดอท ที เอช พระราชสังวรญาณ หลวงพ่อพุธฐานิโย อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าสาลวัน อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ชาตะ แปด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ มรณภาพ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระราชทานเพลิงศพ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หลวงพ่อพุธฐานิโย หรือพระราชสังวรญาณ เป็นลูกศิษย์รุ่นสุดท้ายของหลวงปู่เสากันตสีโล ท่านกำพร้าพ่อแม่มาตั้งแต่เด็ก ท่านมีนามเดิมว่าพุทธอินทรหา ท่านเกิดเมื่อวันพุธที่ แปด กุมภาพันธ์ พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ณ หมู่บ้านชนบทต หนองย่าแซงอ หนองโดนจอสระบุรีเป็นบุตรคนเดียวของบิดามารดาครอบครัวมีอาชีพทำนาทำไร่ในช่วงอายุได้สี่ขวบบิดามารดาได้ถึงแก่กรรมท่านจึงย้ายมาอยู่กับญาติพี่น้องที่หมู่บ้านโคกพุทธาตอ ตาลเนื้องอ สว่างแดนดินจอ สกลนคร อุปสมบทในช่วงวัยเยาว์ท่านได้ออกศึกษาหาความรู้ในโรงเรียนประชาบาลวัดไซทองท่านได้เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่หกจึงได้ลาออกมาแล้วบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่อมีอายุได้สิบห้าปีที่วัดอินทรสุวรรณซึ่งตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านโคกพุทธาตอ ตาลเนื้องอ สว่างแดนดินจอ สกลนคร เรียนรู้ธรรมหลังจากบรรพชาแล้วท่านก็อาศัยอยู่กับท่านพระครูโพธิภูมิไพโรจน์ท่านได้รับเมตตาจากพระอาจารย์ให้ได้ศึกษาทางด้านปริยัติธรรมด้วย และในพรรษาแรกนี้เองสามเณรพุทธสามารถสอบได้นักธรรมชั้นตรี และเริ่มรับการฝึกอบรมด้านปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจากท่านพระอาจารย์เสาเป็นครั้งแรกต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ท่านพระอาจารย์เสาได้พาหลวงพ่อไปฝากตัวเป็นศิษย์ท่านเจ้าคุณพระปัญญาพิสารเถระณวัดปทุมวนารามกรุงเทพมหานครซึ่งหลวงพ่อได้จำพรรษาเรื่อยมาจนอายุครบบวช ยี่สิบเอ็ด ปีจึงได้อุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ณ วัดแห่งนี้หลวงพ่อได้ปฏิบัติศาสนกิจช่วยงานพระศาสนาตลอดมา และในช่วงสงครามเอเชียบูรพาท่านได้อพยพกลับไปจำพรรษาที่วัดบูรพาจอ อุบลราชธานีและท่านได้อยู่จำพรรษาที่วัดแห่งนั้นจนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ระหว่างนั้นท่านได้อาพาธอย่างหนักด้วยวัณโรค มีหมอมารักษาตั้งหลายคนแต่แล้วก็สู้ไม่ไหวต่อมาท่านได้พบกับหลวงปู่ฟั่นอาจารโรและหลวงปู่ฟั่นก็ได้ช่วยรักษาโดยการให้ตั้งใจเพ่งอาการ สามสิบสอง โดยให้พิจารณาถึงความตายให้มากที่สุดไม่ต้องพิจารณาเรื่องอื่น หลวงพ่อพุธทำตามอุบายของหลวงปู่ฟั่นทันที แรกๆดูเหมือนไม่มีอะไรแต่พอพิจารณาหนักเข้าเข้าปรากฏว่ามีผลมากท่านใช้เวลารักษาตัวอยู่ประมาณสิบปีโรคร้ายจึงหายขาด และสังขารหลวงพ่อพุธท่านได้ถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ด้วยโรคมะเร็งในลำคอรวมสิริอายุได้ เจ็ดสิบแปด ปี